เสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดของผู้ชายไม่ใช่คำพูด แต่คือพลังงานเงียบๆที่ผู้หญิงรู้สึกได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่าผู้ชายที่ผู้หญิงตามคือผู้ชายแบบไหน และทำไมเขาไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใครเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ยุคนี้ใครบอกว่าอยากได้ผู้หญิงต้องพูดเยอะต้องรวย ต้องตามใจ ขอบอกเลยว่าคุณกำลังตกยุคครับ เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องโชค เรื่องเงินในบัญชี แต่มันคือเรื่องของจิตวิทยาล้วนๆ แค่มีตัวตนในแบบที่แตกต่างออกไป ผู้ชายแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ความเงียบของเขากลับมีน้ำหนัก คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ชายบางคนแทบไม่ต้องทำอะไร แต่ผู้หญิงกลับลงทุนก่อน ตามหามากกว่าเคารพมากกว่า นั่นแหละครับ คือสิ่งที่วันนี้เราจะมาผ่าให้ดู เมื่อคุณเข้าใจว่าผู้ชายที่ไม่ได้ไล่ตามผู้หญิง เขาคิดและทำอย่างไร ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทั้งวิธีพูด วิธีเดิน แม้แต่ผู้หญิงที่คุณดึงดูดได้ก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลดังนั้นโฟกัสให้ดี วันนี้ผมจะแยกให้ดูชัดๆ 8 คุณลักษณะทางจิตวิทยาที่ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งน่าดึงดูดได้ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ข้อที่ 1 ความจริงที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่กล้าฟัง ซึ่งเป็นความจริงที่ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะสะบัดหน้าหนี พวกเขามีตัวเลือก ผู้ชายที่ไม่ได้ไล่ตามผู้หญิง คือผู้ชายที่มีความสามารถที่จะไม่ไล่ เพราะเขามีทางเลือก ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่ตัวเลือกในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าต้องมีผู้หญิงมารอต่อคิวเป็น10 คนนะ ตัวเลือกที่แท้จริง มอบสิ่งที่ทรงพลังมากกว่านั้นมาก นั่นคืออิสระครับ เมื่อคุณรู้ว่าคุณเดินจากไปตลอดเวลา พลังงานของคุณจะเปลี่ยนทันทีคำพูดจะนิ่งขึ้น น้ำเสียงจะไม่สั่นเครือ และแม้แต่ความเงียบของคุณก็จะพูดว่าฉันไม่สิ้นหวัง ผู้หญิงรับรู้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปได้ในทันที โดยที่คุณไม่ต้องทักไปขอความชัดเจนใดๆเลย ผู้ชายที่ไล่ตามพวกเขามักจะเชื่อคำโกหกที่ว่าถ้าฉันเสียเธอไป ฉันจะไม่มีทางเจอใครแบบเธออีก นั่นไม่ใช่ความรักครับ นั่นคือความขาดแคลน และผมจะบอกให้ว่าความรู้สึกขาดแคลนนี่แหละครับ ที่ฆ่าเสน่ห์ได้เร็วที่สุดในโลก พอรู้สึกขาดแคลน คุณก็จะตื่นตระหนกเมื่อเธอถอยฟุ้งซ่านและทักซ้ำขอความชัดเจนเพื่อปลอบประโลมความกลัวของตัวเอง ในทางตรงกันข้าม ผู้ชายที่ตัวเลือกอยู่ในสภาวะความอุดมสมบูรณ์ เขารู้ว่าการสูญเสียผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาจะสูญเสียความรักไป เขารู้ว่าชีวิตเขามีคุณค่า ทั้งมีเธอหรือไม่มีเธอ เขาจึงไม่ตื่นตระหนก แค่เขายอมถอยกลับ แล้วปล่อยให้ความเงียบพูดแทน และนี่คือความย้อนแย้งขั้นสุด เมื่อผู้หญิงรู้ว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเธอนั่นแหละ เธอจะเริ่มตามคุณ ข้อที่ 2 คือสิ่งที่แยกผู้ชายธรรมดา ออกจากผู้ชายที่ไม่ต้องไล่ใคร นั่นคือพวกเขาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง ในขณะที่ผู้ชายทั่วไปวิ่งตามผู้หญิง ผู้ชายกลุ่มนี้วิ่งตามความยิ่งใหญ่ครับ พวกเขารู้ความจริงง่ายๆที่โคตรทรงพลัง ถ้าคุณกลายเป็นผู้ชายในแบบที่ผู้หญิงต้องการ โดยธรรมชาติ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ใครเลย ผู้หญิงไม่ได้ตกหลุมรักแค่คำพูดหล่อๆหรือเงินในกระเป๋า เธอตกหลุมรักพลังงานของผู้ชายคนนั้นต่างหาก พลังงานของผู้ชายที่กำลังสร้างตัวเองที่มีเป้าหมายและมีทิศทาง พลังงานแบบนี้มีแรงดึงดูดที่ผู้หญิงไม่สามารถเมินได้ครับ เมื่อคุณโฟกัสที่ฟิตเนสที่ธุรกิจที่การเติบโต และเมื่อผู้ชายหมกมุ่นกับการพัฒนาตัวเอง เขากลายเป็นคนคาดเดาไม่ได้ ความคาดเดาไม่ได้นี่แหละครับ ที่สร้างความสงสัย และความสงสัยนี่แหละครับที่สร้างเสน่ห์แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำผิดพลาดใหญ่หลวงตรงเนี้ยพวกเขาสร้างตัวตนเพื่อ impress วงเล็บสร้างความประทับใจให้คนอื่น ไม่ใช่เพื่อ improve พัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อตัวเองจำไว้นะครับ พัฒนาเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเธอ เพราะถ้าคุณสร้างทุกอย่างมาเพื่อเธอ เธออาจจะไม่เห็นค่า แต่ถ้าคุณสร้างเพื่อชีวิตคุณเอง เธอจะอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกนั้นโดยอัตโนมัติ และนั่นพาเราไปสู่ข้อที่ 3 ที่จะเปลี่ยนเกมไปโดยสิ้นเชิง ข้อที่ 3 พวกเขาให้ผู้หญิงลงทุนก่อน ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าถ้าผมอยากได้เธอ ผมต้องแสดงให้เธอรู้ก่อน แล้วเขาก็ทำผิดซ้ำๆด้วยการทักเยอะเกิน ชมเยอะเกินให้มากเกินไป แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า เมื่อคุณให้เร็วไป คุณกำลังสอนเธอว่า เธอไม่ต้องพยายาม ผู้ชายที่ไม่วิ่งไล่ตาม เขาเข้าใจจิตวิทยาง่ายๆครับ คนให้ค่ากับสิ่งที่เขาต้องออกแรงแลกมา ถ้าคุณมอบความสนใจบนถาดเงิน เธอจะไม่เห็นค่า ผู้ชายแบบนี้จึงถอยครับ ไม่ใช่เพราะหยิ่งผยอง แต่เพราะมีสติ เขาจะปล่อยให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เธอโทรมา เขาตอบ เธอเริ่มเขานำ แต่เขาจะไม่ให้พลังงานเกินกว่าที่เธอให้มาเพราะผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขากำลังบังคับให้เธอต้องได้รับมาซึ่งความสม่ำเสมอของเขา และเมื่อผู้หญิงเป็นฝ่ายทักก่อน ชวนก่อน เธอจะผูกพันกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าคุณ ข้อที่ 4 หายตัวในเวลาที่ใช่ ฉบับใช้พลังใจสูง ผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขารู้สึกถึงพลังของการหายไปครับ เขารู้ว่าบางครั้งวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับความสนใจ คือการดึงความสนใจกลับคืนมา ผู้หญิงคิดแบบอารมณ์ พอคุณหายไป สมองเธอจะเริ่มคิดวนทันที ฉันทำอะไรผิดไหมฉันเสียเขาไปหรือยังทำไมเขาไม่ตอบ และความสงสัยเนี่ยจะค่อยๆกลายเป็นความหมกมุ่น แต่กุญแจสำคัญคือเขาไม่ได้หายไปเพื่อควบคุมเธอ แต่เพื่อรักษาความลึกลับเอาไว้ต่างหาก ความลึกลับนี่แหละที่ทำให้ความรู้สึกยังมีชีวิตอยู่ ผู้ชายทั่วไปทำลายเสน่ห์ตัวเองด้วยการทักตลอดคุยตลอดขอความมั่นใจตลอดเมื่อคุณอยู่ตรงนั้น เธอจะเคยชิน คุณไม่เป็นความท้าทายแล้ว ไม่เร้าใจแล้ว ผู้ชายที่รู้จักหายตัวในเวลาที่ใช่ เขาเข้าใจแรงดันทางอารมณ์ เขาจะให้พอประมาณ เพื่อจุดไฟ แล้วถอยให้เธอคิดเอง เพราะเมื่อเธอเริ่มสงสัยว่าคุณอยู่ที่ไหน นั่นแหละคือเวลาที่เสน่ห์ก่อตัว นั่นแหละที่เธอเริ่มไล่ตาม ครั้งหน้าก่อนจะรีบทักหยุดสักวินาที แล้วปล่อยให้ความเงียบสร้างแรงดึงดูด เพราะบางทีความเงียบดังยิ่งกว่าพันคำ ข้อที่ 5 พวกเขาคาดเดาไม่ได้ เมื่อผู้หญิงเดาได้ทุกข้อความทุกปฏิกิริยา ทุกอย่างเธอเริ่มสบายเกินไป และผมจะบอกให้ว่าความสบายคือศัตรูของความต้องการ ผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขาเข้าใจศิลปะของความลึกลับ วันหนึ่งเขาอาจจะเปิดใจ มีเวลาให้ อีกวันเขาหายไป ลุยเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่เพราะเล่นเกม แต่เขามีชีวิตจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า ความคาดเดาไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าไร้ความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์นะครับ แต่หมายถึงคุณเป็นผู้ชายหลายมิติ ไม่ได้มีชีวิตหมุนรอบเธอคนเดียว เขาอาจจะนิ่งสุขุมวันนี้แต่พรุ่งนี้อาจจะขี้เล่นมีสีสัน และนั่นแหละครับทำให้เธอสนใจทำให้เธอสงสัยทำให้เธอตามหา ผู้หญิงไม่ได้ตกหลุมรักผู้ชายที่เข้าใจง่าย แต่ตกหลุมรักผู้ชายที่ทำให้รู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ผู้ชายส่วนใหญ่เข้าใจผิดอีกแล้วครับ คิดว่าการคาดเดาไม่ได้คือความเป็นพิษ คุณไม่ได้เมินเธอเพื่อทำร้าย คุณแค่มีชีวิตที่ไม่หมุนรอบเธอ เมื่อเธอเดาคุณไม่ได้ เธอจะอยากเดาและยิ่งอยากเข้าใกล้ เพราะคุณคือปริศนาที่เธอต้องหาคำตอบนำไปสู่ข้อที่เป็นบททดสอบใหญ่ของผู้ชายทุกคน ข้อที่ 6 คือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนพูด แต่มีน้อยคนนักที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ นั่นคือพวกเขาให้ค่ากับเวลาจริงๆ เวลาตารางชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนพูดว่าเวลามีค่า แต่ไม่ใช่ทุกคนใช้ชีวิตเหมือนมันมีค่า ผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขาจัดการตารางชีวิตของเขาเหมือนเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เขาไม่ทำลายตารางตัวเอง เพราะข้อความเดียวที่เพิ่งเด้งขึ้นมาคำว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันที่ไร้สาระ เขาไม่จ้องโทรศัพท์รอข้อความตอบเพราะเขายุ่งกับชีวิตตัวเองจริงๆ เวลาเป็นของมีค่า ทำไมผู้ชายเดินต่างออกไป นิ่งกว่า มั่นใจกว่า เพราะรู้ว่าถ้าจะได้เวลาของเขาไป ต้องคู่ควรเท่านั้น ผู้หญิงน่ะ เธอจะทดสอบข้อนี้บ่อยที่สุด เพื่อดูว่าคุณเคารพตัวเองแค่ไหน ยกเลิกนัดกระทันหัน งอแง หรือขว้างอารมณ์ใส่ และผู้ชายส่วนใหญ่สอบตก ให้อภัยเร็วเกิน รีบขอเลื่อนนัดแล้วปรับตัวเข้าหาเธอทันที แต่ผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม พูดง่ายๆว่าโอเคนะ ถ้าจริงจังค่อยบอกอีกที แล้วก็กลับไปทำงานของเขาต่อ นี่ไม่ใช่อีโก้ นี่คือการเคารพตัวเองที่แท้จริง เมื่อผู้หญิงรู้ว่าเวลาของคุณแพง ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะการกระทำของคุณ เธอจะเห็นค่ามันมาก เวลาเกินตัว เกินแดกให้มากไป ผู้หญิงจะเบื่อเร็วข้อที่ 7 พลังของขอบเขต ผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขาเข้าใจหลักง่ายๆว่า ถ้าคุณไม่ยืนหยัดเพื่ออะไรสักอย่าง คุณจะถูกเหยียบทุกอย่าง เขารู้ว่าอะไรรับได้ อะไรรับไม่ได้ เขาไม่เถียง ไม่อธิบายยาวเหยียด ไม่ง้อจนเสียศักดิ์ศรี เขาแค่แสดงมันผ่านการกระทำ ถ้าเธอไม่เคารพหรือพยายามควบคุม เขาไม่โวยวาย เขาไม่พยายามแก้เธอ เขาแค่เดินออกอย่างสงบ และการเดินออกมาอย่างสงบนี่แหละครับ ที่ทำให้ผู้หญิงเคารพมากกว่าการทะเลาะเป็นล้านคำ เพราะขอบเขตคือการบอกว่าฉันไม่ต้องการให้เธออยู่ แต่ฉันให้โอกาสเธอเลือกอยู่ ความมั่นใจแบบนี้แหละครับ มันน่าหลงไหลมาก ผู้ชายส่วนใหญ่พลาดตรงไหนรู้ไหม คิดว่าการทนคือความใจดี คิดว่าการอธิบายคือความเข้าใจ ขอบเขตคือเกราะพลังงานของคุณ เมื่อคุณปกป้องมัน คุณจะดึงดูดผู้หญิงที่เคารพมันเท่านั้น ข้อที่ 8 ผู้นำจุดที่ทุกอย่างมาบรรจบกัน เพราะผู้ชายที่ไม่ไล่ตาม เขานำ เขาไม่รออนุญาต เขาไม่ถามตลอดว่าคุณอยากทำอะไรดี เขาไม่ยึกยักเสียเวลา เขาตัดสินใจสร้างทิศทางของเขา เขาเดินนำ และความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่เสียงดัง ไม่ใช่การควบคุม แต่มันคือพลังงานสงบนิ่งที่บอกว่า ตามมาฉันจัดการได้ ผู้นำที่ผู้หญิงวิ่งเข้าหา ผู้หญิงไม่ได้ตามผู้ชายที่อ่อนแอ เธอวิ่งเข้าหาผู้ชายมีทิศทาง เป้าหมาย และความมั่นใจ ผู้ชายที่รู้ว่าเขาจะไปไหนคือผู้ชายที่คนอื่นอยากเดินตาม เมื่อเขาเดินเข้าห้องคนรับรู้ได้ เมื่อเขาพูดเขาไม่ได้พยายาม impress แต่เขา express เมื่อผู้หญิงอยู่กับเขาเธอรู้สึกปลอดภัย และการเป็นผู้นำสร้างความมั่นคง ผู้ชายส่วนใหญ่ทำผิดคิดว่าการนำคือการสั่ง ไม่ใช่เลยครับ การนำคือความมั่นใจเงียบๆไม่ใช่การต้องการอำนาจ ผู้ชายที่เป็นผู้นำไม่จำเป็นต้องไล่ตาม เพราะเขากำลังแค่เดินหน้าตามเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้ว และนั่นแหละครับ คือทั้งหมดที่ทำให้เขาน่าดึงดูดที่สุด เพราะเขาคือแหล่งพลังงานแห่งความมั่นคง และความก้าวหน้าที่ผู้หญิงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมันเอง แล้วได้เรียนรู้ไปแล้ว 8 คุณลักษณะ ตั้งแต่ความอุดมสมบูรณ์ การพัฒนาตัวเอง การให้ลงทุนก่อน การหายตัว ความคาดเดาไม่ได้ การให้ค่ากับเวลา การมีขอบเขต จนถึงความเป็นผู้นำ ถ้าคุณปฏิบัติ 8 ข้อเนี้ย คุณจะหยุดวิ่งตามทันที และเริ่มต้นชีวิตที่ผู้คนวิ่งเข้าหาคุณเอง ความจริงเราไม่ใช่คนเย็นชา ความจริงคือผู้ชายที่ไม่ได้ไล่ตาม เขาไม่ได้เย็นชา ไม่ได้ไร้ความรู้สึก และไม่ได้หยิ่ง เขาแค่เป็นคนที่มั่นคง มีสมาธิ เขารู้ว่าความสงบคือพลัง เขารู้ว่าความเงียบคือกลยุทธ์ และที่สำคัญที่สุดเขารู้ว่าการเคารพตัวเองคือเสน่ห์ที่สูงที่สุด ขอบคุณและสวัสดีครับ